Oh my god บอกได้คำเดียวเลยพี่น้อง Oh my god เอ้ยสามคำพี่น้องสามคำ Oh my god เห็ดบักหลายเลยพี่น้อง ไปไปไปเบิ่งกัน พี่น้องจ๋ามาเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยเห็ดกำลังเกิดจ้ะพี่น้องแต่หิมะมาตกใส่มัน บอกได้คำเดียวเลยจ้ะเอ้ยสองคำเอ้ยสามคำ Oh my god Oh my god พี่น้องเอ้ยคันฝรั่งอุทานมันสิว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะ Oh my god พะนะหิมะกำลังตกใส่จ้ะพี่น้องเนี่ยดอกน้อยๆอ่อนๆกำลังเกิดจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาเก็บเด้อจ้ะพี่น้อง